สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนน้ำพระทัยพ่อหลวง นายช่างยื่นมือมาหน่อยสิ จะทายาให้ น้ำพระทัยในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีต่อผู้ที่ใกล้ชิด ขณะที่ในหลวงทรงงานเพื่อหาที่สร้างฝายทดน้ำ โดยมีอาจารย์ปราโมชไม้กัดช่วยถือแผนที่ให้พระองค์ ปรากฏว่ามีตัวคุ่นได้กัดที่มือของอาจารย์ แต่อาจารย์ก็เก็บอาการเสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าพระพักตร์ แต่อาจารย์คิดว่าพระองค์ทรงไม่สังเกตเห็น อาจารย์ก็ได้แต่เอามือถูเพื่อคลายความเจ็บปวดแบบเนียนๆ ก่อนจะเสด็จกลับ ในหลวงทรงเสด็จพระราชดำเนินไปที่รถยนต์พระที่นั่ง เหมือนทรงค้นหาอะไรบางอย่าง สักพักพระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินกลับไปหาอาจารย์ โดยถือเอาหลอดยามาด้วย นายช่างยื่นมือมาสิ จะทายาให้ อาจารย์ได้แต่ยืนตะลึง ใจมิกล้าอาจเอื้อมยื่นมือไปให้พระองค์ และไม่คิดว่าจะทรงสังเกตเห็น และมีพระเมตตาใส่พระทัยถึงขนาดนี้ พระองค์ทรงทายาให้อาจารย์ปราโมช พร้อมตรัสว่า ตัวคุ่นมันกัด ถ้าแพ้จะบวม ไม่เป็นไร ทายานี้แล้ว เดี๋ยวก็ค่อยยังชั่ว